สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Athen แอดมินตัวน้อย วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ตลาดคริปโตเคอเรนซีเช่นเคยนะครับ ก็ bitcoin นะครับ วันนี้ก็ได้ทำการ เด้งนิดหน่อยเนาะ มีการ เด้งตั้งแต่ ประมาณ 55,000 55,800 กว่าๆแล้วก็เด้งไปที่ประมาณ 58,000 เนาะ โอ้ ก็เด้งใช้ได้เลย เพราะว่า วันนี้เนาะก็มาชนแนวรับเนี่ย แล้วมันก็มีเด้งอะแนวรับ RSI เนี่ย ตรงนี้ ก็เกิดอาการเด้งนิดหน่อยนะ แต่ว่าภาพรวมวันก็ยังเป็น อาการ น่าเป็นห่วงนะ เพราะว่า MACD ใกล้จะตัดศูนย์แล้ว เพราะว่าตัดไปเส้นหนึ่งแล้วแหละ เหลือเส้นสีส้มนะ confirm ขาลงพรุ่งนี้เนาะ ก็ MACD ก็เส้นสีฟ้าเนี่ยตัดศูนย์แล้ว แล้วก็ RSI เนี่ยต่ำกว่า 50 ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงนะ ภาพวันนะ ถ้าดูตาม RSI เนาะ ส่วน RSI นะก็ได้มาชนเทรนสีฟ้าเนี่ย แนวรับสีฟ้าก็เด้งนิดหน่อย แล้วก็ยังมีแนวต้านสีแดงอยู่เนี่ย ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็คือเป็นสัญญาณที่ดีนะสำหรับ bitcoin นะ ถ้าทะลุเส้น แนวต้าน RSI เส้นสีแดงเนี่ย ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็คือเป็นการล้างสัญญาณ bearish divergence นะครับ ก็จับตาดูกันต่อไปเนาะ แต่ว่าภาพวันก็ยังเป็นน่าเป็นห่วงเช่นเดิมนะ แต่ภาพประมาณนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าห่วงนะสำหรับคนที่เข้าแบบ เนี่ยแถวแถวเนี้ยก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ เพราะว่า ตรงนี้มี low ตรงนี้มี high ตรงนี้เป็น high low ตรงนี้เป็น high high นะฮะ ต่อไปก็อาจจะเป็น higher low ก็ได้นะตรงนี้ ก็จับตาดูกันต่อไป ตราบใดที่ยังไม่หลุด 40,000นะ ประมาณ 40,000 ก็ ในภาพนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงนะ ตราบใดที่ยังไม่หลุด 40,000 นะตรงเนี้ย ในภาพเนี้ยก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงนะ เพราะว่า ตามทฤษฎี Dow Theory เนาะ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่เทรดตามระบบเนาะ indicator ต่างๆ ก็ มันชี้ว่าลงแล้วแหละตอนนี้ อาจจะมีการย่อตัวเล็กน้อยเนาะเพื่อลงต่อหรือว่าอาจจะมีการเด้งไปก่อนแล้วก็ลงต่อหรือว่าอาจจะเด้งแล้วก็ ทะลุเส้นกดแล้วก็ไปเลยก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะสำหรับ bitcoin ต่อไปเป็น total market cap นะ total market cap ก็ได้ทำการ เด้งเหมือน bitcoin เลย เด้งเส้นแนวต้านเก่าตรงนี้ แล้วก็พลิกแนวต้านเป็นแนวรับได้แล้วเนาะ ก็ต้องจับตาดูกันอีก 2-3 วันเนาะเพราะว่ามัน ย่อตัวลงมาแล้วก็ test เส้น ตรงนี้แล้วก็เด้งนิดหน่อยมี action นะ เด้งขึ้นไป แต่ภาพวันก็ยังไม่น่าเป็นห่วงนะ ก็ RSI ต่ำกว่า 50 เนาะแล้วก็ MACD หักหัวลงเนาะ Total Market Cap ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ ต่อไปเป็น Bitcoin Dominance นะฮะ Bitcoin Dominance ก็ ยัง ตกเส้นนะ เห็นนะ ตกเส้นเทรนตรงนี้ ตกเส้นเทรนขาขึ้น ตรงนี้นะตกไปนิดหนึ่งแล้วก็ รู้สึกว่าจะไป test แนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะแต่ไม่ผ่านก็กลับตัวลงมานะ Bitcoin Dominance ก็ยัง น่าเป็นห่วงนะทรงๆอยู่นะแต่ภาพวัน ถ้าดูตาม RSI ก็มีการหักหัวขึ้นนะแต่ RSI ก็ยังต่ำกว่า 50 อยู่ดีแล้วก็ MACD อยู่ต่ำกว่า0ก็คือยังเป็นขาลงนะ สำหรับ Bitcoin Dominance นะครับ ต่อไปดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ วิ่งไปแล้วก็ ทะลุ เส้น แนวต้านเนาะตอนนี้ก็กลายเป็นแนวรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอดูอีก 2-3 วันเนาะว่าราคาจะยืนเหนือแนวต้านนี้ได้หรือเปล่าที่เป็นแนวต้านเก่า ถ้ายืนเหนือได้ก็ดอลลาร์สหรัฐก็อาจจะวิ่งแบบ ขึ้นแรงนะก็ เป็นผลเสียต่อคริปโตนะเพราะว่า ถ้าดอลลาร์แข็งเนาะดอลลาร์ แข็งเพราะว่า คนเทขายสินทรัพย์ไป ถือเป็นเงินสดแทนเนาะแล้วก็ ดอลลาร์ก็ยัง ล้างสัญญาณ bearish divergence ตรงนี้นะเมื่อประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนนะล้างสัญญาณ bearish divergence ได้RSI ก็วิ่งตามเทรนด์นี้เลยนะตามเทรนด์สีฟ้าตรงนี้ แล้วก็ยังมีเส้น RSI แนวรับสุดท้ายที่สุดเลยที่ห้ามหลุดตรงนี้ก็คือเส้นสีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะ เส้นสีเหลืองนี้ก็เป็นแนวรับสุดท้ายของ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์ที่เป็นเส้นเทรนขาขึ้นนะ MACD ก็เส้นสีฟ้านี่เลยก็วิ่งตามเส้นไป ก็ปล่อยเข้าไปเนาะถ้าจะวิ่งก็วิ่ง bitcoin เราก็ทำตามแผนเรานะถ้ามันลงเราก็รอจุดกลับตัวนะแล้วก็ทำตามแผนนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญ altcoin ที่ผมจะดูให้ต่อไปเป็น IOST นะเหรียญแรกที่เป็น altcoin นะ IOST ก็ยังมีแนวต้านเส้นสีขาวนี่เลย ก็ยังไม่ทะลุเนาะ RSI ก็ต่ำกว่า 50 เป็นขาลงอยู่ส่วน MACD ก็ตัดต่ำกว่า0เนาะก็ยังเป็นขาลงนะครับสำหรับ IOST ต่อไปเป็นเหรียญซิลนะฮะ ซิลก็ตกเส้นแนวรับตรงนี้มาแล้วเส้นแนวรับเทรนขาขึ้นนะ RSI ต่ำกว่า 50 แล้วก็ MACD ตัดศูนย์ลงนะ ในภาพวันเนาะก็อาการก็น่าเป็นห่วงมากสำหรับเหรียญซิล ต่อไป six นะฮะ six ก็วิ่งตามเทรนนี้เลยนี่ ก็อาการ ก็ดีนะตอนนี้เพราะว่า MACD เนี่ย เส้นสีฟ้าทำท่าจะตัดเส้นสีส้มเนาะแล้วก็ RSI เนี่ย สูงเหนือกว่า 50 ก็ตัวนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นนะสำหรับ SIX ต่อไป GLM นะฮะ GLM ภาพวันก็ยังน่าเป็นห่วงนะ MACD เหมือนยึกยักแถวๆศูนย์นะก็ยังตัดสินใจไม่ได้เนาะว่าจะลงหรือจะขึ้นต่อแล้วก็ RSI เนี่ย อยู่ยึกยัก ตรง 50 กว่าๆ 40 50 เนี่ยประมาณนี้ก็ ยังเลือกทางไม่ได้แต่ว่าเส้นเทรนเนี่ยตกไปแล้ว ตกตรงนี้ ตกเส้นเทรนขาขึ้นไปแล้วนะตรงนี้แล้วก็ได้ทำการ test แล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ ราคาก็อาจจะมีการยึกยักแถวนี้นะอีกหน่อยนะก็รอตลาดเลือกทางแล้วกัน สำหรับ GLM นะครับ ต่อไป abt นะฮะ abt ภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะแต่ว่ามีสัญญาณขายนะสัญญาณขายวันที่ 12สัญญาณขายวันที่ 12 นะฮะ RSI หักหัวลงนะฮะแต่ว่า RSI ยัง อยู่เหนือ 50 นะก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะสำหรับ abt นะครับ ต่อไป knc นะ knc ก็ภาพวันก็ยังเป็นขาลงอยู่นะ เพราะว่า RSI ต่ำกว่า 50 แต่ว่ามีเชิดหัวขึ้นนะก็ต้องจับตามองนะ อาจจะไซด์เวย์ออกข้างก็ได้นะตรงนี้ ก็ต้องจับตามองต่อไปแล้วก็จะมีแนวต้านเส้นของราคาตรงนี้นะ ก็ บางท่านนะอาจจะรอเบรกแนวต้านตรงนี้แล้วก็ อาจจะเข้าไปสักไม้หนึ่งเนาะ ถ้ามันตกเส้นแนวต้านนี้ก็คัดไปได้นะ ตามแผนเราเนาะ แล้วยังมีแนวรับตรงเส้นนี้นะเส้นสีส้มเนี่ยแนวรับสำคัญเลยแหละ ถ้าหลุดแนวรับตรงนี้ก็อันตรายแล้วแหละสำหรับ knc นะครับ ต่อไปเป็น alpha นะฮะ alpha ก็ได้ตกเส้นมาเช่นเดิมนะเหมือนจะมีเด้งหน่อยนะวันนี้ เด้งตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ ก็เด้งอาจจะเด้งไป test เส้น แนวต้านสีส้มนะที่เป็นแนวรับเก่าเนาะ MACD ก็ ตัดศูนย์ลงเส้นหนึ่งแล้วนะ ส่วน RSI ก็ เชิดหัวขึ้นนะแต่ว่ายังต่ำกว่า 50 อยู่ก็ ไม่ต้องไปลุ้นอะไรกับมันก็ได้นะตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็ ยังเป็นขาลงอยู่นะสำหรับถ้าดูตาม RSI นะสำหรับ Alpha นะฮะ ต่อไป jfin นะฮะ jfin ภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะ RSI อยู่ในระดับ overbought นะฮะ แต่มีสัญญาณ bearish divergence นะก็ถ้าจะล้าง bearish divergence ก็ต้องรอ RSI break เส้นกดสีเหลืองนี้ให้ได้ก่อนนะแล้วก็ เข้าตามแผนก็ได้นะสำหรับตัวนี้ ส่วน zrx นะ zrx ในภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะแต่ว่า RSI เนี่ยน่าเป็นห่วงนิดหน่อยก็คือ 49 นะยึกยักแถวนี้ไม่ไปไหนเลย แล้วก็ MACD เนี่ย หักหัวลงนะแต่ว่ายังไม่ตัดศูนย์ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นแค่ว่ามีสัญญาณขายนะเป็นสัญญาณเตือนนะว่าเรามาระวังในการเทรดนะครับตัวนี้ ต่อไป ada นะฮะ ADA ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะตัวนี้ก็ได้ อาจจะกลับมา test เส้น แนวรับเก่าเนาะตอนนี้ก็กลายเป็นแนวต้านแล้วแหละเส้นสีขาวตรงกลางนี่เลย MACD ก็ยังตัดลงนะตัดต่ำกว่า0นะแล้วก็ RSI ก็ต่ำกว่า50ก็ยังเป็นขาลงนะครับสำหรับ ADA ต่อไป Polkadot นะครับ Polkadot ก็วิ่งตามเส้นเทรนนะยังไม่หลุดเทรนแนวรับ ที่เป็นขาขึ้นก็คือเส้นสีฟ้านี้แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ RSI เนี่ย มันต่ำกว่า50เนาะ แต่ตรงนี้เกิด hidden bullish divergence นะตรงนี้เป็น hidden bullish divergence ในภาพวันเป็น hidden ขนาดใหญ่เลยแหละ แล้วก็ MACD เนี่ย ถ้าดูตาม MACD ก็น่าเป็นห่วงนะเพราะว่า MACD อ่ะตัดศูนย์ลงเส้นหนึ่งแล้วสำหรับ Polkadot นะครับก็รอ confirm ขาลงอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะ ก็จับตาดูกันต่อไปต่อไป Ocean นะฮะ Ocean ก็ วิ่งตามเทรนด์นี้เลยนะสำหรับ RSI นะวิ่งตามเทรนด์แล้วก็ราคาก็วิ่งตามเทรนด์สีฟ้านี่เลย MACD ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะเหมือนจะตัดศูนย์ลงเส้นหนึ่งแล้วนะแล้วก็ยังมีเส้น สีส้มเนี่ย ยังไม่ตัดศูนย์นะรอ confirm ขาลงพรุ่งนี้นะก็จับตาดูกันต่อไปนะ แต่ราคาเนี่ยยัง พอดูดีนะไปได้อยู่ แต่ว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะเข้าใจไหม เหมือนจะไปนะแต่ว่ายึกยักอ่ะ เหมือนเล่นตัว <laughs> ผมก็ให้ความสนใจกับเหรียญนี้เหมือนกันนะเหมือนจะไปแหละ แต่ว่าเหมือนติดอะไรบางอย่างนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถือนะเหรียญ Ocean เนี่ยที่เพิ่งเข้า Bitkub มาใหม่ๆเนาะ ก็ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวก็ต้องรอกันต่อไปนะสำหรับวันนี้นะครับผม Athen แอดมินตัวน้อย ก็จะมาวิเคราะห์เหรียญเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัย หรือว่า สงสัยในเทคนิคการเทรดก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลย เดี๋ยวผมจะ แก้ปัญหาให้เนาะเผื่อท่านใดใช้ indicator เช่น MACD ไม่เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะสอนให้นะถ้ามีเวลาว่างนะ ก็ฝากคำถามมาให้ดูเหรียญก็ได้นะในใต้คอมเมนต์แล้วก็ยังมี ลิงก์ Discord นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord ไว้ใต้ คลิปเลยนะ ก็เข้ามาคุยกันใน Discord ได้นะ มาสอบถามเทคนิคการเทรดก็ได้ก็พูดคุยกันได้นะแก้เหงานะสำหรับ วันนี้นะครับผม Athen แอดมินตัวน้อยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ